สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับโอป้าเทนดี้นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตอากาศในวันที่ 15 มกราคม 2026 นะครับ วันนี้จะมาติดตามสภาพอากาศกัน วันนี้ 18:27 นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้เนื่องจากว่าเราเปิดพัดลมแต่พัดลมเปิดไม่ติดนะครับ ก็เป็นพัดลมเสียนะครับ พัดลมตัวนี้ก็หายไปแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะต้องมีทางช่องนะครับ ตอนนี้คือ ตอนนี้นะครับ ในช่วงประมาณบ่ายๆ แดดมันก็จะลงมาตรงนี้นะครับ วันนี้วันที่ 15 มกราแล้วนะครับ พรุ่งนี้วันที่ 16 นะครับ ก็วันนี้อุณหภูมิก็เริ่มลด อุณหภูมิมีแนวโน้มที่จะค่อยๆเพิ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้ เป็นสัญญาณดีนะครับ ในวันพรุ่งนี้อุณหภูมิจะเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ตอนนี้ 18 นาฬิกา แต่ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะมืดแล้วนะครับ จะใกล้ 6 โมงครึ่งแล้วก็จะค่อนข้างมืดนิดนึงบ้าง วันนี้แสงสุริยาพลเรือนจบเวลา 18:30 ขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นเรื่องของแสงสว่างที่ลงมาตอนนี้นะครับ ตอนนี้คือเป็นเวลา1 นาที 40แล้วนะครับ สภาพอากาศตอนนี้ก็อุณหภูมิก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทีละเล็กทีละน้อย ไม่ได้หมายว่าจะเพิ่มขึ้นแบบต่อเนื่องนะครับ ไม่ได้หมายความว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ครับ อุณหภูมิไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ค่อยเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆนะครับ ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปทีละเล็กทีละน้อย นี่คือเคล็ดลับในการเอาตัวรอดในโลกอนาคตนี้ นี่คือปี 2026 ที่กำลังพูดถึงอยู่นะ วันนี้ข้อมูลณปัจจุบันคือวันที่ 15 มกราคม นี่มันจะคัดจมูกมาเรื่อยๆเลยนะเนี่ย ตอนนี้นะครับ แดดเดือนนี้ก็ค่อยๆแรงขึ้น วันที่ 20 มกรานี้เราจะเคลื่อนย้ายโซฟา กลับไปค่อยๆกลับไปจุดเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับทำซ้ำๆไปซ้ำมานะครับ แบบไม่ต้องค่อยๆมันจะเกิดขึ้นทุกวันที่ 20 ถึงวันสุดท้ายของเดือน โซฟาจะเคลื่อนไปข้างหน้า แต่วันที่ 1 ถึง 20 จะเลื่อนมาทางนี้ นะครับ แต่ว่าแดดเริ่มเอียงขึ้นมาแล้ว แดดก็จะเริ่มส่องเข้าห้องตรงเฉียงมากขึ้นนะครับ พื้นที่ที่ยังหลบแดดก็คือมุมตรงนี้แหละตรงที่นอนที่แดดยังมาไม่ถึงนะครับ แต่ในช่วงเดือนมีนาเมษานะ แน่นอนว่ามันต้องมาถึงแน่นอน นะครับ เพราะของเราเอียงเรื่อยๆใช่ไหมล่ะ ตอนนี้คือก็ค่อยมืดลงกลมกลืนเรื่อยๆแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มมืดลงแล้ว นะครับ ม่านตัวด้านซ้ายนี้นะ จะลงเรื่อยๆนะครับ มีเวลาจำกัดในการที่เราม่านลง นะครับ วันนี้อากาศก็ค่อนข้างลงเย็นเหมือนกัน ยังคงติดลบ50นะครับ อันนี้คือแสงค่อยจะหมดไปเรื่อยๆแล้ว ตอนนี้สภาพอากาศของเราก็ค่อนข้างดี เหมาะสมสำหรับการชมพระอาทิตย์ตกเป็นอย่างมาก ตอนนี้กลิ่นควันน่าจะเข้ามาห้องแล้วนะ น่าจะเข้าห้องแล้ว กลิ่นควันแบบแรงโชยมาเลย กลิ่น น่าจะแรงทะลุห้องแน่นอน นะครับ ตอนนี้ต้นไม้ของเราก็ยังโดนบ้านเราอยู่นะครับ ก็เป็น ตอนนั้นพอแต่ในเดือนกุมภามีนานะ น่าจะร้อนหนัก น่าจะเข้าห้องไม่ได้เลย เพราะเดี๋ยวมันก็จะร้อนขึ้นมาอีกใช่ไหมล่ะ นะ เดี๋ยวมันก็จะร้อนขึ้นมาอีกนะครับ มันต้องเตรียมตัวเตรียมใจแหละ อากาศมันร้อนขึ้นมาเนี่ย มันก็ต้องมี อะไรที่สำคัญแน่นอน มันต้องสำคัญนั่นแหละนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นไปข้างบนกัน นะครับ ขึ้นไปข้างบน นะครับ เราจะขึ้นวันนี้เราก็จะขึ้นไปข้างบนตามปกตินะครับ ภารกิจไม่เปลี่ยน ขึ้นตามปกตินะครับ นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ใกล้จะเป็นเวลา1 ทุ่มแล้ว บรรยากาศก็เริ่มดีขึ้นแล้วใช่ไหม ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้1 ทุ่มแล้ว แต่ก็ยังค่อนข้างมืดนะครับ ยังค่อนข้างมืด ยังค่อนข้างจะมืดนะครับ นะครับ ยังมืดเยอะ ตอนนี้ยังมืดนะครับ แต่มีแนวโน้มว่าดวงอาทิตย์จะค่อยๆตกช้าลงเรื่อยๆแล้ว ก็เป็นสัญญาณดี ที่ตอนนี้พระอาทิตย์จะเริ่มตกช้าลง ก็เริ่มเป็นจุดสัญญาณที่ผมบอกแล้วว่าเริ่มดีขึ้นมากกว่าหลายๆวันที่ผ่านมาแล้วนะครับ อากาศก็เริ่มจะค่อยๆอุ่นขึ้นบ้าง แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นอุ่นเยอะ แต่ค่อยๆอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ คาดว่าเดือนกุมภาพันธ์น่าจะอุ่นขึ้นพอเหมาะแล้วหรือเปล่านะครับ เราจะต้องดูอากาศในเดือนกุมภาด้วย เพราะในเดือนกุมภาจะเป็นเดือนที่จะเริ่มเจอพายุแรกที่เข้ามากรุงเทพในเดือนกุมภานี้ ใช่เราต้องดู เพราะจากการดูมันก็จะให้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็ทันสมัยนำมาใช้งานในแต่ละพื้นที่ในแต่ละการปรับปรุงการแก้ไขด้วยงาน เดือนกุมภาก็จะเริ่มอุ่นขึ้น แต่ในห้องนี้ก็จะกลายเป็นจะเริ่มร้อนหนักแทนแล้วนะครับ เดือนกุมภานะ นี่คือสำหรับเดือนกุมภาและแสงแดดเดือนกุมภานะจะเริ่มเอียงแล้ว มุมเงยจะมักจะสูงกว่า 60 ในช่วงวันที่ 3 ถึง 4 เป็นต้นไป ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันที่ 4 กุมภาที่มุมเงยจะเริ่มแตะ 60 นะครับ หลังจากนั้นมุมเงยจะค่อยๆไต่ระดับสูงขึ้น อากาศทั่วโลกก็จะเริ่มมีความอุ่นนะครับ แต่ตอนนี้อุณหภูมิก็จะกำลังเป็นขาลงนะครับ อุณหภูมิทั่วโลก อุณหภูมิเฉลี่ยพื้นโลกนะ ตอนนี้ยังเป็นขาลง ยังไม่เป็นขาขึ้นเลย ยังคงมีแนวโน้มที่จะค่อยๆตกลดลง อาจจะทำให้อากาศอาจจะอุ่นขึ้นช้าก็เป็นได้จากการวิเคราะห์ ซึ่งในการมาวิเคราะห์มันอาจจะทำให้ข้อมูลค่อยๆปรับรูปแบบให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นได้ก็เป็นได้ แต่ยังไงการรับข้อมูลบ่อยๆก็สำคัญนะครับ มันก็สำคัญไม่แพ้กัน ความสำคัญของอะไรสำคัญกว่ากันล่ะ ก็คงเป็นข้อมูลสินะ ใช่แล้วตอนนี้ก็นะคะก็จบคลิปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีโฆษณาเริ่มมามั่งหมูสับนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ตอนเช้าคาดว่าน่าจะค่อนข้างร้อน ร้อนบ้างในห้องนะครับ แต่เย็นมากสำหรับข้างนอก ม่านตรงนี้จะบ้านตรงนั้นนะครับ จะเอาลงเรื่อยๆทุกครั้งที่ออกไปบ้านยายนะครับ ก็จะม่านลงเรื่อยๆนะครับ ลงเรื่อยๆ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 จนถึงระดับพื้น ระดับที่ประมาณ 1/4ของเพดานห้อง ก็คือประมาณโต๊ะ ประมาณโต๊ะนั่นแหละ เหนือโต๊ะเล็กน้อยนะ เหนือโต๊ะสักเล็กน้อยนะครับ สักประมาณนี้ก็พอนะครับ ประมาณนั่นแหละพอ ถือว่าพออยู่ แต่ถ้าลึกเกินไปมันอาจจะพังเหมือนอันนู้นก็ได้เนี่ย มันอาจจะพังเหมือนอันนู้น ถ้าลึกเกินไปอันนู้นก็จะอาจจะพังตามมาด้วย ขอบคุณครับ